หัวใจสลาย ในที่สุดร่างของนายสนธยา อัครศรีแรงงานไทย ผู้ถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัว ก็ได้กลับคืนสู่แผ่นดิน แต่ด้วยความสูญเสียที่ไม่อาจหวนคืนเรื่องราวนี้สะท้อนอะไรมากกว่าที่เราเห็น สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าร่างของนายสนธยา อัครศรีแรงงานชาวไทย ผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกสังหารและลักพาตัวไป โดยกลุ่มฮามาสได้รับกลับคืนมายังอิสราเอลแล้ว หลังจากนั้นจะดำเนินการส่งร่างอันเป็นที่รักของครอบครัวกลับสู่ประเทศไทย เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป สถานทูตได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการยืนยันการได้รับร่างของนายสนธยา ซึ่งเสียชีวิตจากการโจมตีอันโหดร้ายทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 การได้รับร่างคืนในครั้งนี้เป็นผลมาจากข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงใช้เวลาเกือบ 2 ปีในการเจรจาเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด นายสนธยา อัครศรีในวัย 30 ปีได้เดินทางไปทำงาน ในสวนผลไม้ของคิบบุตเบเอรี่เป็นระยะเวลานานหลายปีด้วยความหวังที่จะหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวที่ประเทศไทย แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อกลุ่มฮามาสบุกเข้ามาในบริเวณชายแดนอิสราเอลและฆ่าชีวิตเขาไปร่างของเขาถูกนำไปยังฉนวนกาซาและถูกควบคุมตัวไว้โดยกลุ่มฮามาสเป็นเวลานานกว่า 2 ปีเขาเป็นหนึ่งในตัวประกันชาวไทย2คนสุดท้ายที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว ตัวประกันอีกท่านคือคุณสุทธิศักดิ์ รินทลักษ์ซึ่งสถานทูตอิสราเอลยังคงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะนำร่างของเขากลับคืนมา ทางสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้กล่าวถึงบทบาทสำคัญของแรงงานไทย ในภาคการเกษตรของอิสราเอลโดยระบุว่าแรงงานไทยมีบทบาทสำคัญมากในภาคการเกษตรของอิสราเอล เราซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งในความทุ่มเทของพวกเขาชาวอิสราเอลทั้งประเทศเสียใจอย่างสุดซึ้งและร่วมไว้อาลัยไปพร้อมกับครอบครัวของคุณสนธยาผู้ที่เราจะจดจำไว้ตลอดไป ทั้งนี้อิสราเอลยังคงมุ่งมั่นที่จะนำร่างของคุณสุทธิศักดิ์ รินทลักษ์ตัวประกันชาวไทยรายสุดท้ายกลับคืนสู่มาตุภูมิ แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนมีความเห็นแตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าการที่แรงงานไทยต้องเผชิญกับความเสี่ยงเช่นนี้เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเดินทางไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงภัย ในขณะที่บางคนอาจมองว่านี่เป็นเพียงโชคชะตาที่ไม่มีใครคาดคิดและไม่ควรนำมาเป็นข้อสรุปว่าการทำงานในอิสราเอลเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัย คำถามที่อยากถามทุกคนคือ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณคิดว่ารัฐบาลควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อปกป้องแรงงานไทยที่ทำงานในต่างประเทศ และคุณคิดว่าการที่แรงงานไทยจำนวนมากยังคงเลือกที่จะไปทำงานในอิสราเอลแม้จะมีความเสี่ยงนั้นสะท้อนถึงอะไรในสังคมไทย มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ